สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ล่าสุด จี เอ ซี AION ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับการตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแห่งแรกนอกประเทศจีน ที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้จังหวัดระยองประเทศไทย เพื่อมุ่งมั่นผลักดันประเทศไทย ให้ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยใช้ชื่อโรงงานว่าบริษัท AION ออโตโมบิล แมนูแฟคเจอริ่ง ประเทศไทยจำกัด บนเนื้อที่ขนาด แปดหมื่นห้าพัน ตารางเมตร ใช้เงินลงทุน สองพันสามร้อย ล้านบาท และประเดิมผลิตรถ AION Y Plus โดยมีแผนการผลิตเป็นโรงงานประกอบรถยนต์ โดยจะครอบคลุมคือ การประกอบภายในรถ การประกอบภายนอกรถ การประกอบช่วงล่างแพลตฟอร์มแบตเตอรี่มอเตอร์ไฟฟ้า การเติมของเหลว การทดสอบการทำงาน การทดสอบการวิ่ง การทดสอบฉีดน้ำ สำหรับเป้าหมายของโรงงาน AION ออโตโมบิล แมนูแฟคเจอริ่ง ประเทศไทยจำกัด คือการมุ่งเน้นการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าทั้งเพื่อจำหน่ายในประเทศ และการส่งออกไปยังประเทศที่มีการใช้รถพวงมาลัยขวาทั่วโลก โดยโรงงานผลิตแห่งนี้จะติดตั้งเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงที่สอดคล้องกับมาตรฐานระดับโลก รวมถึงการใช้ระบบการผลิตอัจฉริยะและเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ ในการอนุรักษ์พลังงาน และรักษาสิ่งแวดล้อมผสมผสานเข้าไว้ด้วยกัน โดยเฟสแรกจะมีกำลังผลิตที่ สองหมื่น คันต่อปี และสามารถเพิ่มสูงสุดเป็น เจ็ดหมื่น คันต่อปีในอนาคต โดยเป้าหมายในการตั้งโรงงานในประเทศไทยในครั้งนี้นั้น ทาง AION ระบุว่าเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและการเติบโตทั้งในด้านแบรนด์และยอดจำหน่าย รวมถึงการผลักดันเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคให้เติบโตร่วมกัน โดยใช้ระบบการผลิตอัจฉริยะและเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ ในการอนุรักษ์พลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมกับส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มาพร้อมเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ และมีมาตรฐานการผลิตเช่นเดียวกับโรงงานในประเทศจีน โดยการนำเสนอระบบการประกอบรถยนต์พลังงานสะอาดที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก ซึ่งปัจจุบัน จี เอ ซี AION มีแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่ทำตลาดอยู่และมีแผนที่จะทำตลาด ในอนาคตอันใกล้อยู่ทั้งหมด สอง แบรนด์ โดยจะแบ่งเป็นแบรนด์ AION ที่เน้นในเรื่องของความคุ้มค่า และเทคโนโลยีอัจฉริยะ สอง รุ่น ซึ่งรุ่นแรกจะเป็น AION V Generation ที่ สอง ที่เตรียมจะเสริมทัพอีกรุ่น ที่มาพร้อมกับความสามารถที่รอบด้าน เทคโนโลยีอันเหนือชั้น และมีความปลอดภัยสูง และแบรนด์ Hypertech ที่มาพร้อมกับความหรูหราเหนือระดับพร้อมด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะอีก สอง รุ่น อย่างไรก็ตามคาดว่าในอนาคต โรงงานแห่งนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะช่วยสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาขึ้นในประเทศไทย รวมถึงทำให้เกิดการผลักดันให้เกิดการจ้างงาน สร้างบุคลากรด้านเทคโนโลยีชั้นสูงสำหรับประเทศไทย และช่วยให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจของประเทศไทยอีกทางหนึ่ง สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ